ลาบคืออาหารสุดยอดของชาวภาคเหนือ ชมรมสื่อมวลชนอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่ จัดเทศกาลลาบเมือง หกเจ็ด ครั้งที่สี่ เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์การทำอาหารและการแต่งกายพื้นเมือง ต้อนรับเทศกาลปีใหม่เมือง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ลานน้ำพุห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รับเชิญจากนายถาวร ณ เชียงใหม่ ประธานจัดเทศกาลลาบเมือง หกเจ็ด ครั้งที่สี่ ซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งประธานบริหารบริษัทซุปเปอร์มันนี่เชียงใหม่และอีกห้าสาขา แล้วยังเป็นเจ้าของ วีวิวคลินิกอยู่ด้วย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาเป็นประธานเปิดงาน นายสุพัฒน์มหาวัน ประธานชมรมสื่อมวลชนอาวุโสจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงาน ภายในงานนอกจากจะมีการแข่งขันการปรุงลาบเมืองแล้ว ยังมีการแข่งขันลาบเนียนหรือลาบลีลา ลาบหมู ลาบควาย ลาบปลาเพี้ย และการประกวดจัดผักกับลาบสวยงาม โดยมีการนำเครื่องโอโซนมาให้บริการล้างหมูล้างผักก่อนปรุงอาหารเพื่อให้อาหารถูกสุขอนามัยก่อนการเปิดงานเนี่ยมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกคับคั่ง เพราะว่าเวทีจัดด้วยสวยงามประกอบกับบุคคลสำคัญมาร่วมงานมากมาย รวมถึงคณะกงสุลจากต่างประเทศ สตรีระดับ วี ไอ พี สตรีจิตอาสาจากกลุ่มต่างๆ มีนายวัฒนยูมุ่งหมายมาเป็นพิธีกรร่วมกับพิธีกรเจ้าถิ่นอย่างน้องกรณ์และน้องแนนเชียงใหม่ หรือน้องแนนมักลาบคนดังใน ติ๊กต็อก ที่โดดเด่นในงานหนีไม่พ้นเจ้าเจือจันทร์ณเชียงใหม่ คู่สมรสของท่านประธานจัดงาน ซึ่งเจ้าเจือจันทร์เนี่ยสนับสนุนการจัดงานแบบสุดตัวเลยจริงๆ ในนามท่านเป็นประธานบริษัท และประธานสมาคมวัฒนธรรม และเศรษฐกิจไทยเมียนมาเชียงใหม่ กรรมการสมาคมแลกเปลี่ยนเงินตราแห่งประเทศไทยอีกด้วย ก่อนเปิดงานนั้นประธานก่อตั้งชมรมคือนายอำนาจจงยศยิ่งก็เดินตรวจตราความเรียบร้อย ส่วนผมนั้นก็ให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติได้พบกับผู้ที่อยู่ในวงการอดีตที่รู้จักกันเนี่ยมากมายเลยมาทักทายนี่ครับกงสุลต่างประเทศนั่งรอในพิธีเปิดงาน ร้อนก็ต้องทนนะครับ เพราะว่างานนี้งานใหญ่จริงๆ อันนี้ก็คือดรชวิสาชวกุลนะครับ ผู้สนับสนุนหลัก ก็มอบเครื่องโอโซนมาให้มูลค่าหลายหมื่นบาท ส่วนด้านนี้ก็เป็นกลุ่มสตรีที่อยู่ในหลายองค์กร นั่นคือสวมหมวกหลายใบ เป็น กรรมการหรือสมาชิกเหล่ากาชาดสมาคมส่งเสริม วัฒนธรรมสตรีศรีล้านนาไทย เป็นกรรมการและสมาชิกของสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ กรรมการและสมาชิกของสมาคมสตรีนครเชียงใหม่ เป็นสมาชิกของ สโมสรไลออนในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสมาชิกของสโมสรโรตารี่จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้รถโบราณของคุณเกียรติศักดิ์สิงคลา ซึ่งเจ้าของเงินรถโบราณของเชียงใหม่ ก็มีรถโบราณมากมายมา ให้ผู้ร่วมงานได้ชื่นชมกับรถที่มาจัดให้เข้ากับบรรยากาศ เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังครับ ด้านหลังเวที ตอนนี้ยังไม่เริ่มงานนะครับ เราก็มีทีมที่มาไลฟ์สดในเพจ แล้วก็มี ผู้ที่มาจัดเครื่องเสียงเครื่องไฟ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ทีมงานเบื้องหลัง อันนี้พิธีกรก็ได้สคริปต์มาจากทีมงาน ก็มีอาจจะมีพูดถูกพูดผิดบ้าง เพราะว่าไม่ใช่คนเมืองหรือไม่ใช่คนล้านนา เป็นคนจากกรุงเทพนะครับ คุณวัฒนยูนี่ก็เป็นอาจารย์ด้วย เป็นนักแสดงด้วย ก็อ่านตามสคริปต์บ้าง สะกดผิดก็กดถูกไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าท่านก็ไม่ได้รอบรู้ไปเสียทุกเรื่อง คนล้านนารู้ก็ให้อภัย บางทีท่านก็เข้าใจผิด เหมือนกับ ชาวล้านนาเราเคยพูดว่าการชนะเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าแพ้ แต่แพ้หรือแพ้เนี่ย มันคล้ายๆกับว่า ผู้ที่ไม่ชนะ การที่การนี่คือผู้แพ้นะครับ ภาษาล้านนา แพ้การเนี่ยเข้าใจผิดกันมามากละ นี่ครับดูโฉมหน้าของทีมเบื้องหลังไลฟ์สด นี่เครื่อง เครื่องอุปกรณ์ไลฟ์สด ด้านนี้เครื่องเสียงเครื่องไฟ เรามาดูสำรวจด้านหลังเวทีมั่ง อันนี้ก็รถทีมงาน อาจจะเกะละกะบ้างไม่เป็นไร ด้านหน้าเอาสวยไว้ก่อน ด้านหลังไม่ต้อง อันนี้เขียงลาบเตรียมพิธีเปิดงานก็เขียงกับ หมู มีดเพื่อให้ประธานสับ สับลาบเปิดงานนะครับ แต่ตัวเนี้ยเราจะปล่อยเสียงออกไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีเพลงบรรเลงที่ติดลิขสิทธิ์อยู่ ด้านนี้มาแล้วครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มายืนปั๊บมาแล้วสตรีระดับแถวหน้าของเชียงใหม่ก็ขอบันทึกภาพเป็นที่ระลึก รวมถึงฝ่ายชายอันนี้ท่านกงสุลนะขวามือพองเห็นแวบๆ อันนี้เจ้าเจือจันทร์เจ้าเจือจันทร์สวยงาม ผู้ว่าก็ ทนยืนวันนี้ทั้งวันเลยครับท่านมีงานต้องเปลี่ยนชุดมาหลายชุดแล้วล่ะเดี๋ยวก็ชุดนู่นชุดนี่ชุดพิธีการชุดพื้นเมือง ก็ไปร่วมเปิดงานเพิ่งจะเปิดงาน พี เอ็ม สองจุดห้า ของคณะแพทย์มช.มา ก็ไปงานอื่นแล้วก็แวบมางานนี้เดี๋ยวกลางคืนท่านก็มีงานอีก แหมมนุษย์เหล็กจริงๆครับท่านผู้ว่าเซมเบ้อันนี้ท่านกงสุลนะครับ กงสุลต่างประเทศ นี่นะครับบันทึกภาพเป็นที่ระลึกซ้ายสุดนี่ก็ไม่ทันละ ท่านก็เป็นที่ปรึกษาของนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ก็คือ นายกหน่อยนั่นแหละครับ ช่างภาพบันทึกภาพอันนี้กลุ่มไลออนครับกลุ่มไลออน อ่าโบกไม้โบกมือทักทายเห็นกล้องเล็กๆอย่างเงี้ย จิ๋วแต่แจ๋วนะครับกล้องตัวเนี้ย แต่เสียดาย ได้ได้ได้อันนี้ก็ไลออน แล้วผมก็ขอบันทึกภาพเป็นที่ระลึกกับคนที่สวยท่านผู้ว่าเตรียมเปิดงานครับมานั่งรอแล้วพิธีกรก็กล่าวความเป็นมาเล็กๆน้อยๆรอให้ประธานจัดงานขึ้นกล่าวเปิด ตอนนี้เริ่มเข้ามานั่งกันแล้วครับแขกผู้มีเกียรติอันนี้ช่างฟ้อนนักแสดงจาก กลุ่มฮักฟ้อนเชียงใหม่นะครับ ก็ผู้สูงวัยทั้งนั้นแหละมา เปิดงานเดี๋ยวเราเอาเพลงประกอบ ให้ จังหวะหรือเนื้อเพลงคล้ายๆก็แล้วกันเพราะเพลงเนี้ย ก็ผู้บรรยายก็กลัวติดลิขสิทธิ์เหมือนกันครับเอาครับฟังเพลงครับฟังเพลง
นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่ ท่านรองกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ คุณวรัญญาเลิศวรกิจพิพัฒน์ นายกสมาคม แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ท่าน ได้จัดกิจกรรมเทศกาลลาบเมืองเชียงใหม่ หกเจ็ด ครั้งที่สี่ ในวันนี้
เหนือให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนเชียงใหม่ และเมือง ล้านนาของเรา และยังเป็นผู้ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลป
ผู้มาร่วมงาน ที่เคารพทุกท่านครับผู้บริหารเซ็นทรัล แอร์พอร์ตครับ ต้องเรียนว่าขอชื่นชมยินดีที่ได้สืบทอดการจัดกิจกรรมดีๆที่เป็นการนำเอาของดี ของเชียงใหม่มา
เขียงไปด้วยกันนะฮะนี่เราต้องยังเอาเอาสาวสาวสาวขึ้นไปมานั่งเลยครับนั่งตรงนี้เลยเออเราจะมามาเราจะยืนด้วยกันบานน้องฟิล จะเป็นสักขีพยานด้วยกันเนาะโอเค นี่ตรงนี้เลยมาน้องฟิลอยู่ตรงนี้น้องฟิลอยู่ตรงนี้โอเค ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับแต่ตรงนี้นะฮะท่านผู้มีเกียรติที่ที่มาร่วมงานด้านหน้านะครับขอเรียนเชิญด้วยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับเรียนเชิญฮะที่อยู่ด้านหน้านะครับอ่า ได้ได้ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ สองฝั่งนี้ด้วยครับมาเราจะถ่ายรูปร่วมกันขยับแม่อีกนิดนึงชิดตรงนี้เลย นะครับ พิธีนี้สำคัญมากนะครับเราจะได้รวมร่วม ชมรมชมรม จิตอาสาออกมาหน่อยสิครับชมรมจิตอาสานะครับสวยๆนะครับออกมาหมดเลยแล้วมาถ่ายรูปกันนะครับด้านนี้ด้วยครับพี่ครับเรียนเชิญครับครับ ครับ นี่ท่านนายกสมาคมด้วยนะครับท่านนายกไม่มาไม่ได้นะครับท่านนายกมาตรงกลางเลยนะครับ เราจะมีพิธีด้วยกัน อ่ะนั่งหน้าอ่ะนางรำนั่งหน้าเดี๋ยวให้พี่ให้ให้สมาคมให้ผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นเด็กก่อนนะฮะ <laughs> ท่านนายกมาครับอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ มาสองข้างเลยครับอีกด้านหนึ่งนะฮะชมรมไปด้านนู้นสองข้างเลยครับ โอเค นางรำนั่งตรงกลางสวยมากเจ้าใครแต่งชุดพื้นเมืองมาหมดนะเจ้านะน้องฟิล อ่าโอเค อ่ะมามาตรงนี้ด้วยกันครับขยับนิดนึงครับโค้งๆหน่อยนิดนึงนะครับ สวยมากเลยกล้องเซ็นทรัลจะถ่ายก่อนกล้องพี่แมนอยู่ไหนด้วยนะเดี๋ยวจะต้องไปลงข่าวที่กรุงเทพด้วยนะฮะ อ่า เอายิ้มครับ เรา mini heart สักรูปหน่อยครับมา mini heart หน่อยแล้วเขียงพร้อมกันใช่ไหมฮะ เอาละห้า สี่ สาม สอง หนึ่งท่านถาวรท่านอำนาจและทุกคนครับ
โหลังพิธีเปิดงานก็จะเป็นการแข่งขันลาบเนียนหรือลาบลีลาล่ะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมดูว่าเนื้อของใครมากน้อยจะต้องเท่าๆกันนะครับ เพื่อความเป็นธรรมในการแข่งขัน ใครมีเยอะก็เอาออก ใครมีน้อยก็ต้องเติม ให้มันได้มาตรฐานในการแข่งขัน แล้วกองเชียร์ก็มาล่ะครับ เต็มหน้าเวทีเลย ไม่ยอมใครไม่ยอมใครเลย อันนี้มีกาดมั่วครัวหอมสำหรับคนที่มาเที่ยวงานถ้าหิวก็มาซื้อทานได้ครับ มีไข่ปาล์มนะครับ มีหมี่ มีของขบเคี้ยวของชาวล้านนา มาจำหน่ายในราคาถูกแล้วครับ หิวก็ซื้อทานได้เลย ลาบก็มีขายนะครับ อันนี้ขนมครก เป็นอันดับสี่ของโลก ซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ของทอดของขบเคี้ยว นี่ครับ ทีมลาบของสมาคมชาวยอง ก็มาแข่งขันด้วย รู้สึกว่าจะได้ที่หนึ่งนะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศไป ซึ่งผลการแข่งขันตอน อันนี้ อันนี้ผมชิมครับ ของแชมป์ลาบดิบ ว้าว อร่อยเหาะ อันนี้ท่านประธาน ประธานจัดงานก็มาตรวจดูความเรียบร้อย มาดูทีมลาบที่เขาซ้อมมือกัน อันนี้ของชมรมของป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาร่วมแข่งขันด้วย ท่านประธานก็เดินดูความเรียบร้อย เป็นไงบ้าง เรียบร้อยไหม เตรียมมาดีไหม ให้กำลังใจนะ อันนี้ก็เป็น ทีมอีกทีมหนึ่งคือจัดผักกับลาบนะครับ จัดสวยงามเข้าประกวด ก็มีผักหลากหลาย บางเจ้านี่มีเป็นร้อยชนิดนะครับ ผักที่กับลาบสมุนไพรทั้งนั้นแหละครับ กินแล้วก็เป็นคุณต่อร่างกายมีคุณประโยชน์สรรพคุณ อันนี้ศิษย์เก่าหนังสือพิมพ์ไทยนิวรวมทั้งผมด้วยครับ มาร่วมงาน นี่ครับลาบลีลาเริ่มแล้ว ใครมีลีลาก็โชว์กันได้เต็มที่ แต่อย่าลืมนะครับ ห้ามให้หมูหล่นจากเขียง แล้วลีลาก็ต้องสวยงามประทับใจด้วย ส่วนที่มันไม่แพ้คนลาบ ก็กองเชียร์นี่แหละครับ นี่แหละครับ ลุกขึ้นลาบฟ้อนแล้วล่ะครับ ออกลีลาแล้ว อันนี้ลีลา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ออกหล่อละ ระวังนะ ระวัง ถ้าหากว่าหมูหล่นแล้วก็โดนหักคะแนนนะครับ อุ้ย มีด มีดระวังนะครับ ระวังนะครับ มีดก็ต้องระวังด้วย ดูคนข้างๆด้วย เดี๋ยวจะไปโดน เพราะมีดมันคมนะครับ ส่วนกองเชียร์ก็เต็มที่ นี่ ไม่สนใจแล้วครับ ว่าใครจะมอง ใครจะจ้อง ใครจะแอบถ่าย ฉันขอลำเต็มที่ สุดๆไปเลย งานนี้ ไม่มีอาย ไม่มีเหนียม นี่ครับบรรยากาศ ลีลา ยกเขียงขึ้นมาลาบ คือโชว์ โชว์บางคนก็เลียนแบบคนอื่นเขา อันนี้ใครครับ ใครครับ กรรมการ <laughs> กรรมการออกมาเชียร์ได้ไง คือเชียร์ทั้งทุกทีมแล้วครับ กรรมการ ก็นี่ครับลีลาของคนนี้ไม่เบา อ้าว อย่าเลียนแบบกัน ส่วนทางด้านด้านนี้ของอีกทีมนึงก็ลาบเสร็จละ ก็มาชิมกัน อ่า สวัสดีครับ อันนี้ของเชียงใหม่เพียวแอร์ครับ นี่ลาบให้ชิม ผมก็ชิมก็อร่อยเหมือนกัน แต่ไม่ได้รางวัล <laughs> อันนี้ถ้วยรางวัลนะครับ ถ้วยของท่านรัฐมนตรี อันนี้นักร้องจากชมรมฮักฟ้อนนะครับ ร้องได้ไพเราะ แต่เสียดายเพลงมันติดลิขสิทธิ์ ช่างฟ้อนก็ฟ้อนตามทำนอง มันติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรนะครับ ก็ฟังเสียงห้าวๆของ เอ่อ เจ้าของเจ้าของช่อง ก็บรรยายไป ด้านล่างก็ลำกันไป แล้วเราก็ขอเปิดเพลงให้มันเข้ากับบรรยากาศ คลอเคลียไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเสียงคนบรรยายแล้วอาจจะรำคาญ ไม่บรรยายก็ดูเหงาๆครับ เอาฟังเพลงครับ พอลาบกันเสร็จก็ส่งผลงานลาบเข้าร่วมการประกวดนะครับ คณะกรรมการก็จ้องดูดูรูปลักษณะก่อนว่าอันไหนสีสันเป็นยังไง รสชาติเป็นไงก็ต้องชิม ส่วนบนเวทีก็มอบรางวัลของผู้ที่มาร่วมงานที่ได้รับรางวัลผู้โชคดีจับรางวัลครับ ใครมาร่วมงานเนี่ยมีรางวัลแจก หรือว่าทีมไหนเข้าร่วมแข่งขันทุกทีมเนี่ยได้ลุ้นรางวัลครับ ประธานจัดงานก็ เสียเงินไม่ว่าอย่าให้เสียหน้าก็แล้วกัน อย่างไรแล้วแจกอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้วยศิลาดลเนี่ยใบละพันนะครับ อันนี้ผู้โชคดีจากการจับฉลากก็ได้รับรางวัลไวเชอร์ อาหารเครื่องดื่มจากโรงแรมสุริวงศ์นะครับ เอาไปเลยครับ สองบัตรสองใบก็คือสองรายการนั่นเอง แจกกันไปเลย เอาไปรับประทานให้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็มีของแถมนี่ครับนี่ครับนี่รางวัลรู้สึกจะเป็นที่พักหรืออะไรไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าจำไม่ได้ อันนี้ท่านอดีตนายอำเภอสารพีมากับคุณนายนะครับและหลาน อันนี้คณะกรรมการก็เดินตรวจให้คะแนน แล้วก็ชิมไปด้วย แล้วก็มีการหารือกันไปด้วยว่า ถ้วยเนี้ยชามเนี้ย คะแนนน่าจะได้ แล้วก็นี่ครับมีการถกเถียงกันบ้างเล็กน้อย ผมว่าจานนี้อร่อยนะ ผมว่าไม่อร่อยมันเผ็ดไป อ้าว ให้ได้ข้อสรุป ก็เป็นเอกสิทธิ์ของคณะกรรมการนะครับ ลิ้นใครก็ลิ้นมันชิมกันไป อันนี้น่าจะเป็นลาบเนื้อลาบควายนะครับ ส่วนเมื่อสักครู่น่าจะเป็นลาบหมู แล้วก็มีลาบปลาเพี้ยมาแข่งแค่สามทีม แต่ประธานจัดงานเนี่ย ใจปั้มครับ บอกว่าทั้งสามทีมให้รางวัลไปเลยทั้งสามทีม เพราะว่ากติกาตอนแรกบอกว่าถ้าไม่ถึงสิบทีมไม่ให้รางวัลนะไม่ให้ประกวดไม่ให้เงิน แต่ประธานจัดงานบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านมาจัดเงินเสียไม่ว่าอย่าให้เสียหน้า ดังนั้น จ่ายอย่างเดียวครับ ประทับใจครับผู้เข้าร่วมการแข่งขัน บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสรร ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ